สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เปิ้ลจะพาทำนมเขียวเย็นนะคะ ทำง่ายแล้วก็ดื่มสดชื่นอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนผสมมีไม่เยอะนะคะ สามอย่างเอง ได้แก่น้ำเขียวค่ะ เปิ้ลใช้ของเฮลซ์บลูบอยนะคะ พี่ๆจะใช้ของยี่ห้อไหนก็ได้นะ แล้วก็นมข้นจืดค่ะ ของยี่ห้อไหนก็ได้เหมือนกันค่ะ นมสดค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะ วันนี้จะพาทำสูตร สิบหก ออนซ์ และก็สูตร ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ
เริ่มจากน้ำเขียวของ Hale Blue Boy นะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์จะใส่ไปที่ สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ใส่ไปที่ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ จะใช้แก้วที่พร้อมเสิร์ฟชงเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรชงขายได้เลยนะคะทุกคน พอใส่น้ำเขียวเรียบร้อยแล้วก็มาใส่นมข้นจืดค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์ใส่ไป สี่สิบมิลลิลิตร แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ใส่ไป ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ เทลงไปในแก้วเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะทุกคน พอคนเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่น้ำแข็งลงไปให้เต็มทั้งสองแก้วนะคะ ปิดท้ายด้วยนมสดนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์ใส่ไป หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์จะใส่ไป หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ถ้าเกิดเราใส่ไปแล้ว น้ำแข็งยุบตัวลง เราเพิ่มน้ำแข็งได้นะคะทุกคน สังเกตว่าน้ำแข็งจะยุบตัวลงเยอะเหมือนกันนะคะ ทำให้น้ำนมของเราไม่เต็ม ใส่น้ำแข็งลงไปทั้งสองแก้วเพิ่มอีกนิดนึงนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปิดฝาใส่หลอดไปเสิร์ฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะว่าอร่อยรสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ นมเขียวเย็นของเราทำง่ายและก็อร่อยมากๆเลย ลองทำดื่มกันดูนะคะ ให้สูตรทั้งแก้ว สิบหก ออนซ์และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เลยนะคะ วันนี้อร่อยสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อืม อร่อย อร่อย หอมละมุน ชื่นใจมากเลยค่ะ อืม ลองทำดื่มกันดูนะคะ